พ่อพี่ปื้มร้อนนะอยากกินอะไรเย็นๆน่ะ พอร้อนเราอยากกินอะไรเย็นๆน่ะ บนบดตัวละลายแล้วเนี่ย
น้องโปรดเป็นไอติมหมอตัวจะละลายโอ้พ่อนึกอยู่ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านน้ำแข็งใสอังปังแมนเสี่ยงดวงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
เด็กๆเข้ามากันเลยเข้ามากันเลยร้านน้ำแข็งใสเสี่ยงดวงอันปังแมนใสจ้า
นี่แหละที่บอกเขามีความพิเศษไม่เหมือนใครเลยนะ
เสี่ยงดวงยังไงครับ
เด็กๆจ่ายมาคนละ10 บาทหยอดตู้นี้1 เหรียญสุ่มไป2 ลูกเลย
ตู้นี้คือตู้เลือกท็อปปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เลย
ส่วนถังนี้นะครับเลือกอะไรครับ
เลือกสีน้ำ
โอเค
โอเคเหมือนเคยมาเลยอ่ะ
จับสีน้ำ
ใช่
นี่ไงพี่ว่ามีเหรียญนี้มา
ไหนเหรียญสำหรับหยอดโดยเฉพาะเลยใช่เปล่าโอ้โหเหรียญตาดาว10 บาทหมุนท็อปปิ้ง2 ลูก
หมุนเลยครับ
ว้าวแกะเลยลูกแรกเราจะได้ท็อปปิ้งอะไร
อันที่สอง
อันที่สองหมุนเลยลูกสีเขียวอ้าวจับน้ำด้วยจับน้ำ
จับน้ำด้วยเลยครับ
จับน้ำเลยปิดเสียงปังแมนหน่อยพอเห็นสีแล้วอะ <laughs> ได้สีชอบแน่เลยอะ
แดงแดง แดงอันนี้
ใช่ไหมเปิดเปิดเปิดพร้อมกัน
น้องโปรดเตรียมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
แทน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 
รอ
สีแด
แทน
ง
ได้น้ำแดงใช่ไหม
แล้วดูท็อปปิ้งได้อะไรครับ
ท็อปปิ้งได้อะไร
9ครับ
6ครับ9ไม่มี
6ก็คืออันนี้นะ
6เจลลี่แบร์
เอามาวางไว้ตรงนี้
น้ำโปรดบ้างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลุ้นของพี่ปื้มแป๊บหนึ่งเลข
4 2
2
2คืออันนี้
เจลลี่หมีหูมีแต่ของน่ากินน้องโปรดบ้าง โอเคหมุน เย้ได้แล้วเอาอีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
พ่อครับ
ครับ
สามอันนี้เลือกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่สามอันนี้เลือกได้ตามอัธยาศัยเติมได้อัธยาศัยปังแมนขอให้รสชาติอร่อยอร่อยเอ้ยไม่ใช่ท็อปปิ้งอร่อยอร่อยลูกเหรียญเดียวน้องโปรดหมุนได้เลยหมุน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 
เอาอันนี้
มาแล้ว อ้าวน้องโปรดน้ำอร่อยได้สีที่ชอบเลยหรือเปล่านะ สีม่วง
โอเค ของโปรดดูอันนี้ลูก2
อ้าวแล้วก็มาดู
อันเปิด
3
3อันไหนของโปรด
ได้อันนี้
อ้าว
ของเรือใหม่
ได้ที่หนึ่ง
เลขที่7อ้าวได้อันนี้ ได้คล้ายๆกันเลยอ้าวปั่นน้ำแข็งใสเลยครับอันดับแรกวางถ้วยเข้าไปแล้วเราก็ปั่นน้ำแข็งใส ว้าว โอ้เป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยมากนี่นะครับโอ้โหพี่ปื้มปั่นเองได้แล้วเกล็ดน้ำแข็งใสเอาตามใจชอบเลยนะ
เอาเยอะเอาน้อยเอาเต็มถ้วยเลย
เอาเยอะเอาน้อย พี่ปื้มทำเองเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แล้วสามารถปั่นได้เองเลยนะครับ
จับทำไม
เอารัวแล้ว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 
วางลงให้โดนนะ
โอ้เยอะแล้วโอ้โหแม่ไวมาก
เดี๋ยวโปรดเตรียมมาใส่บ้างนะ
พอแล้ว
พอแล
พี่ปื้มพอแล้วใช่ไหม้
วน้องโปรดปั่นบ้าง
เดี๋ยวน้องโปรดบ้าง
น้ำแข็งเหลือเยอะไหม
เดี๋ยวก่อนให้พี่ปื้มใส่ท็อปปิ้งไหม
ใส่สีแดง
คีบได้ตามใจชอบเลยนะ เราสุ่มได้มาแล้ว
แดงก่อน
แต่หวังว่าคงจะไม่คีบหมดกระปุกนะ
มาไม่มา
<laughs> น้ำโปรดกดครับเอากด
เสร็จแล้ว
โอ้โหพี่ปุ้มใส่เสร็จแล้วเหรอ
ใส่นมข้น
ขาดอีกอย่างหนึ่งก็เปล่า
อะไรอ่ะ
น้ำข้นก็ใส่ทีหลัง
เขาใส่น้ำสี
ก็ใส่น้ำสีก่อน ว้าว
ไปเลย
น่ากินนะ
เยอะๆหน่อยเยอะๆเยอะๆ
อย่าเพิ่ง
ว้าวสีสวยมากใส่น้ำข้นไปแล้วอ่ะโอ้โหเป็นสีชมพูเลยอ่ะ
ชมพูออก
เดี๋ยวก่อนยังไม่ใส่น้ำแข็งมันเอาออกไม่ได้
นมเลยอ่ะ
ร้านนี้เขาแปลกมากเลยนะครับเราไม่สามารถเลือกท็อปปิ้งเองได้ เราต้องสุ่มเท่านั้นนะ
มาเสร็จแล้วขออีกนิดนึงก็แล้วกัน
อีกนิดนึงเหรอ <laughs> น้ำปวด
ขอสีแดง
โอเค
หมุน โอ้โหเต็มเลย พี่ปื้มเขาเริ่มกินแล้วนะน้องโปรดแล้วหน่อยพี่ปื้มเขาไม่รอเราแล้ว
รอโปรดด้วยคร
อ๋อน้องโปัรดด้วยน้องโปรดกำลังปั่นโอ้โห
บ
หนูปั่นไม่ได้หนูปั่น ไม่ไหวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเต็มเต็มเยอะเยอะ
เอาเต็มเต็มเลยเอาเต็มเต็มเลยให้พ่อกินด้วย
พอแล้ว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 
เยอะๆเลย โอ้น้องโปรดใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
น้ำม่วงน้ำม่วงน้ำองุ่นยังไม่ใส่โยยังไม่ใส่ท็อปปิ้งเลยนะ
พอแล้วลูกพอแล้ว นี่ท็อปปิ้งที่น้องโปรดเขาเลือกได้
นี่ของน้องโปรดชอบนี่ก็คือเกล็ดน้ำตาลที่สุดโอเคโน่โน่เส้นเยลลี่เส้นเยลลี่
อ้าวเส้นหนูไม่ใส่เหรอ
ใส่ไหม
ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ
ชอบเส้นสีอะไรเลือกเราเลยเอ้า <laughs> กินก่อนเลย
ขอด้วยได้ไหม
เอาแบ่ง
ขอด้วยได้ไหม
ปันแบ่งปัน
โอ้
เดี๋ยวผมชอบสีอะไรเทใส่สีนั้นครับฉีกได้นะฉีกเป็นชิ้นๆ
แดง
ใช่ชิ้น
อือหือ
อุ้ยน่ารักอ่ะของโปรดอ่ะของโปรดน่ารักมากเลย
นี่ของน้องโปรดตักไม้ใส่ไม้เยลลี่เขียว
อ่ะน้องเอาใส่อ่ะ
เดี๋ยว
นี่ดูจะเข้ากันดีนะของน้องโปรด ของพี่ปื้มบอกไม่เข้ากันเลยเหรอ
ใช่
เปล่าเขากินจนอิ่มแล้วเขาบอกไม่เข้า
<laughs> ขนมปังหลุดปากเหรอ อร่อยไหม วันหลังมาร้านนี้อีกไหมครับร้าน น้ำแข็งใสสุ่มอังปังแมน เราไม่สามารถเลือกได้เลยนะ กินเยลลี่ด้วยกินน้ำแข็งใสด้วยดับร้อนไหมครับวันนี้ ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนมาก
ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว
หายร้อนแล้วใช่ไหมกินน้ำแข็งหายร้อนกันเลยทีเดียว
พ่อ ฟังนะ
กรอบเหรอ <laughs> แข็งแข็ง แต่เคี้ยวไปนิ่มเหรอ
แข็งเลยพ่อไปดูนะมันจะทำอะไรให้ดูตัดครับ
แข็ง น้องโปรดต้องใส่ถ้วยนะน้องโปรดต้องใส่ถ้วยนะ
ครับ
อ๋อตัดโต๊ะโอเคโต๊ะสะอาดอยู่ น้ำแข็งก้อนนี้ละเอียดดีมาก
โอ้โหพ่อเยอะเลยใช่ไหม
แม่ทำเต็มถ้วยเลยอ่ะ
เอาให้หมดเลยพ่อเอาให้น้ำแข็งมันหมด
แม่ใส่สีก่อนโอเค โอ้สีเขียวนะแม่ได้โทนเขียวหมดเลยครับ โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
เดี๋ยวนะน้องโปรดอย่าพึ่งครับ
นี่แตงโมใส่ ว้าวของแม่สวยมากดูพี่ปื้มเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยแล้วนะ
นี่ไงพ่อของแม่นี
โอ้โห
่
โอเคแม่กินได้เลยเด็กๆยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะน้องโปรดยังเติมอยู่เรื่อยๆแม่ก็อร่อย
อร่อยจริงๆนะพ่อ
อร่อยครับเราเลือกวัตถุดิบเอง อร่อยอยู่แล้วสิ่งที่เราชอบไง โอ้โหเป็นยอดภูเขาเลยพี่ปื้มทำทูโทนนะทุกคน พอแล้วเดี๋ยวไม่อร่อยนะ
เฮ้เฮ้ เฮ้
พ่อ
นี่อ่ะ
ยั่วๆเลยขนมปังราดนมข้นกับน้ำแข็งใส โอ้เมนูนี้
อันนี้เข้ามากเลยนะ
รับสองอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ อร่อยเหมือนเดิมโอเค วันนี้ก็จบแล้วนะครับคลิปนะร้านน้ำแข็งใสอังปังแมนเสี่ยงดวงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ